เริ่มต้นเนี่ยเราก็หลับตาสักครู่ก่อนทำใจให้สบายๆ กลับมาอยู่กับลมหายใจของเราก่อนนะคะ พอรู้สึกตัวแล้วก็ลืมตาขึ้น คราวนี้ใช้สายตาเราเลยค่ะ กวาดตามองหาสิ่งที่เคลื่อนไหวรอบๆตัวเรา พอเห็นปุ๊บให้เปลี่ยนไปมองสิ่งอื่นทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องจ้องนาน คือทำให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าสแกนไปพอสมควรแล้ว ก็หลับตากลับมาที่ลมหายใจอีกครั้งค่ะ พอพักที่ลมหายใจแล้วขั้นต่อไปก็ลืมตาขึ้นมาใหม่ คราวนี้เราเปลี่ยนเป้าหมายค่ะ ไปมองหาสิ่งที่ไม่เคลื่อนไหวบ้างทำเหมือนเดิมเลยคือ มองให้ได้มากที่สุด เห็นแล้วเปลี่ยน เห็นแล้วเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว พอครบแล้วก็หลับตากลับไปที่ลมหายใจเหมือนเดิมค่ะ ขั้นต่อไป ลืมตามองหาพวกเส้นตรงต่างๆ ค่ะ อาจจะเป็นขอบโต๊ะ ขอบหน้าต่างอะไรก็ได้ทำแบบเดิมเลยค่ะ สแกนเร็วๆ แล้วก็หลับตากลับมาที่ลมหายใจ แล้วก็ขั้นสุดท้ายค่ะ ลืมตาคราวนี้มองหาสีต่างๆ รอบตัวเรา สีอะไรก็ได้ มองแล้วเปลี่ยน มองแล้วเปลี่ยนจบแล้วก็หลับตากลับมาอยู่กับการหายใจอย่างมีสติอีกสักครู่หนึ่งค่ะ ก็เป็นอันจบกระบวนการ มันคือการฝึกให้เราเท่าทันและควบคุมกลไกของจิตเราได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ มันคือการบริหารกล้ามเนื้อสมาธิของเราจริง ๆทำให้มันแข็งแรงขึ้น ตอบสนองต่อความตั้งใจของเราได้ดีขึ้นค่ะ